อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับกัปตันฟาร์มครับผมเครื่องผสมอาหารครับผม วิธีการผสมอาหารเนาะ เนี่ยเอาเอาเอาอาหารออกมาครับผมประมาณนี้ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับผมออกมาแล้วครับผมออกมาแล้วดูใกล้ดิดูใกล้ดิ ว้าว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  ใช้รถใช้รถอ่ารถไถครับผม รถไถปั่น อ่าสุดยอดครับเครื่องนี้สุดยอดครับผมเครื่องผสมอาหารลดต้นทุนลดแรงงาน อ่าแรงงานก็จะสบายนิดนึง กัปตันฟาร์มครับกัปตันฟาร์มอำเภอขวาวศรีนครินทร์กัปตันฟาร์มครับผม มาดูบรรยากาศในฟาร์มครับผมกัปตันฟาร์มอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับ โอ้ทำงานครับผมทำงาน อ่าผสมเสร็จแล้วก็ตักมาให้งัวครับผม เลี้ยงงัวแล้วก็เลี้ยงงัว